วันนี้เราจะพามาดูการติดตั้งจอ LED ของบริษัท Maxma LED ประเทศไทยจำกัดที่โรงพยาบาลเทพธาริน ขั้นตอนแรกเป็นการประชุมและการวางแผนงาน ขั้นตอนที่สองเป็นการลงพื้นที่สำรวจและวัดระยะ มีการปิดกั้นพื้นที่สำหรับการติดตั้งจอ LED ครับ ขั้นตอนที่สามเป็นการขุดดินเทปูนเพื่อทำฐานสำหรับติดตั้งจอ LED ขั้นตอนที่สี่ทำการปรับหน้าดินให้เสมอกัน ขั้นตอนที่ห้าวัดและปรับแก้โครงเหล็กตามสภาพหน้างาน ขั้นตอนที่หกนำโครงเหล็กที่เตรียมไว้ประกอบเข้าด้วยกัน ด้วยการเชื่อมเหล็กให้เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา ทางบริษัทของเราใส่ใจในทุกๆรายละเอียดของการทำงาน ทำให้งานออกมาประสบความสำเร็จตามเป้าหมายครับ การขนส่งจะเป็นการนำจอใส่ในลังไม้ และใช้โฟมยัดเข้าไปเพื่อกันกระแทก ลดความเสี่ยงที่จอจะเสียหายครับ ขั้นตอนที่เจ็ดเป็นการนำจอ LED ที่เตรียมไว้ติดตั้งเข้ากับโครงเหล็ก สิ่งที่สำคัญคือการวัดระดับน้ำให้ตรง ถ้าระดับน้ำยังไม่ตามมาตรฐาน ก็ไม่สามารถติดตั้งจอ LED ได้ ขั้นตอนที่แปด เมื่อติดตั้งจอ LED เสร็จแล้ว จึงเดินสายไฟเข้ากับจอ LED และขั้นตอนที่เก้า เป็นการเซตระบบของจอ LED ให้เข้ากันครับ หากคุณสนใจติดตั้งจอ LED กับเรา โทรเลย ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด สอง สี่ หก เจ็ด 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 หรือเข้ามาคุยกับเราได้ที่ทาง Facebook Fanpage Maxma LED THAILAND